เออพยายามมองวะเมื่อคืนฮะ
พยายามมองพยายามมอง
พยายามมอง
ยายม่วงมันมาจอดรถ
บ่ได้พยายามมันมอง
ถามไปแล้วว่า
มันยากมันยาก
บ่ยากอืม
มันยากขนาดไหน
อืม
บ่ยากเลยซ้ำปลาดิ
เบื่อเสียบจอนแห่งวะ
เป็นยังไงไอ้
เจ็บตอนเมาเราบ่
เมาเรา
ว่าไผห้องกากกาก
บอกแล้วว่าบ่ยากอ้ายเพิ่น ข่อยตื่นข่อยตื่นตีห้าเพิ่นว่าข่อยสิไปใส่หม้องหน่อยก็บ่ได้ใส่ซ้ำเพิ่นว่า
โอ้ยกุ้งเข้าไหม ตอนซ่อนครับ
ไปเฝ้าเรียนพวกพวกเรียนน้ำนั่นเฝ้าไปก่อนนะ ไม่ได้ถือกันนี่เลย
อ่ะทางไปมูลบ้านเฮาครับ กำลังเห็นลงไปมูลครับ
ว่าหน้าว่ากัน
มาแล้วครับ ทีมงานเฮา เอาขนของซอยกันนะวันนี้
ต่อ มามามาว่าพี่
โอ้พ่อเลย
อืม
บรรยากาศริมแม่น้ำมูล อันบ่ได้มาหาปลาด้วยครับนี่มากินข้าวปลา
เอฟ เอฟ ซีทั้งหมดน้ำข้ามมันก็มา
เอฟ ซี ทั้งหมดน้ำค่ำมันก็มาครับโอ้ย
เพิ่นได้ยินข่าว เอฟ ซี ทั้งน้ำค่ำมันได้ยินข่าวเพิ่นก็มา มือสมังตัว สมังเพิ่น
มือขวาของอันเสียสด
ไม่ยังสิบอก เอาบ่บ่ปลาละอ้าย
เดี๋ยวเวลาแล้ววะ
ไปนำแน่
สอนกุ้งมาห้อง
ไปแล้ว
สอนกุ้งครับโอ้ทีมงานห้อง
ปลาละ
เรื่องอะไรเข้าเดียว
แม่นบ่โดนเติบอยู่ได
บ่โดนดอก
ใส่ของกันที่หลังที่ให้
ทีมงานเชฟบ้านป่าหากินที่มูลครับวันนี้ โอ้เสมือนท้องฟ้าวิปริตแปรปรวนทันใดเลยนี่
อังกอร์
จะหนวดเสือบ่ทัน
ว่าสมัยตะกี้
อังกอร์
เป็นหนังเสือแมันบ่
เห็นบ่
แม่น
แม่หนังเสือแม่ระยะ
เกิดเกิดท่านอยู่น้องเกิดท่านอยู่อังกอร์
บอกเขาเขาเปิดเบิ่งใน Google เหมือน
บอ
เมื่อเดือนก็มีแต่ปิ้งไก่นี่แหละ
ปิ้งไก่หมดเหลือก
ตัดผ้ามาหันไก่ละทางนั้น
เอาไก่มาใส่
เออ
ทำมากอาหารไก่ทำมากอาหารไก่
ทันบ่น้องพี่น้องเอ้ยอังกอร์
ห่วยไอ้หมูอยู่เหยียบกลางเหยียบกลาง เหยียบกลางรุ่นใหญ่โตทันทับเลย
กินอิ่มกันเมื่อแล้วพ่อก็
แม่นางพญาสุด
เอาเสียสู้สีข่อยมาแน่
นั่งใจนี่
จะทำนี้
พี่เมื่อคืนเล่าพี่เมื่อคืนเล่า
พญาใหญ่
เอาเอาไปพา ทีมงานไปสอนกุ้งครับ
เหนือดินหนัง
บ่ไปเพราะต้องบ่ลำโพงนะ
มึงคืนไหนมึงคืนแล้วไหนบอก
ไปสองลำ
ไปแล้วครับสอนกุ้งครับ แล้วพิเศษวะ
บรรยากาศมูลบานครับ ชีวิต สิบโมง มาไม้แล้วครับ
ถึงไม้แล้วครับ พาทีมงานเพื่อนนั่นมาสอนกุ้งเลยมา
มาเล่นน้ำ
มาเล่นน้ำมาสอนกุ้ง
มาเล่นน้ำ ขึ้นมาทันออกเลยไอ้
ฟังอะไร
ไม่ไงสาว อืมกุ้งครับ เป็นที่หมุดสันนะครับ
เออกูจะพี่ดอก
โอ้โอ้แบบนี้ครับตัวนี้
เอา เดี๋ยวเห็นมึงกดแล้วกัน
เอาเลือกออกเด้อน้อง
โอเค เลือกซื้อไปนี่บ่
ๆแมน สวิงมีอันเดียวนะ โอ้ใส่ละปลาหอย
จังเฮ้ย
เออขอยไทยเว้ย เออ
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว นี่ละ พอได้ปิ้งเนาะ
ปิ้ง
กุ้งอะพอได้อยู่
ปิ้งพอได้เห็นบ่
โอ้ยมันนี่กินมาเบิดเลยมันนี่ ปลานิ่มก็มี
ตอนนี้มันถือถือเบ็ดบ่
ปลานิ่นถึงเบ็ด
จะลบได้
เอาทีมงานให้เขาก็เลือกกุ้งครับโอ้
คือมัน
ไปเลย
โดนใจแล้ว โดนใจเหรอ
หมุดสันเนอร์กุ้ง
เจ็บเจ็บ
เฮ้ยมาอีกแล้ว
ไปเฝ้าเรียนพวกพวกเรียนน้ำนั่นเฝ้าไปก่อนนะ ถือกันหนีเลยถือแล้วอะไรมัน เรียนน้ำนี่
เดี๋ยวค่ะเด้อ
โอ้ยกุ้งเข้าไหม ตอนซ่อนครับ
เต็มที่จ้า
แต่ก็ผู้ใหญ่บ้านบอกว่าไปอยู่บ้านคนนั้น
อืมเอาทีมงานก็มาอีกแล้วครับ
ย่ำมาให้กินแต่เสาเลยกินเลย
ไก่เริ่มหมูคนว่ามันก็กับปลา
ไหนอ่ะก็แม่กำลังงุ่มอ่ะไม่หมายถึงถ้วยสวยอยู่ในถุงขาว
ผู้ใหญ่บ้านก็มาตรวจลูกบ้านแล้วครับวันนี้ อ่ะ จุยเลยวันนี้ อ๋อ ครับผู้ใหญ่บ้านเพิ่นมาเบิ่งลูกบ้านกินข้าวปลา โอ้ยไก่กับไก่ปลาหรอกกัน รักมาแต่หลังวัด ปลาหลังวัด ข้างบนมันก็สีบ้านแหเลยว่าสร้างโจกำลังมาวะนี่
ปลานิ่นกับปลานิ่นมูนบอกนี่ ไหนปลานิ่นอยู่ไหน
ขันบันไดอยู่นั่น
ไอ้ลูกเบิ้งปลานิ่น
นี่ครับ
ปลานิ่นมูน
ปลานิ่นมูนครับติดมองเชฟจอร์ดนี่ละนี่ พันลุ่มอุ้มเลย
เออ
อ๋อ ทางผุนมันก็ยังยามมองมันอยู่ เพิ่นเอาปลานิ่นมาให้ปิ้งก่อน
สอนอยู่ที่หันล่ะ สอนอยู่ที่ถุงอันนั้นแหละ
หวานแล้วบ่
อ้อยเนื้อหนีคือหวานผุน
จะเอาขึ้นมาได้เลย
เชฟจอน
หวานอย่างหวานแห
หมีหมี
แหไผ่เหรอเว้ย
ปลาอุดมสมบูรณ์มีหอดหมีว่า
คุณ
เหมือนกันเฮือไผ่อยู่แถวนั้นที่บ้านแถวนั้นก็เฮือไผ่ได้น่ะ
ปลาอุดมสมบูรณ์แน่
มีหอดหมี
ฮะ มุดถึงบัวล่ะ โอ้ยบ่แม่นน้อยได้น่ะน่ะ
เอาเอาเอา
เออ มึงจะเอาขึ้นบ่ได้เด้
ทุกอย่างรับประเด็น
แหสิได้ทีมได้น่ะน่ะ
บ่ทีมเราก็ทีมเรา
โอ้ยไปหาบ่อยเสียภาพโพดหลาย
เป็นพวกเจจู่
เติมผงนวดครับหม้อต้มเฮา ต้มปลานิลมูล ไก่ย่างครับ
คุณนะ คุณนะ
เอ้าบ่แซ่บก็ต้องแซ่บแล้ววะ
เท่านั้นแล้วอ่ะเอ้ย บ่ายสองแล้ว ขนาดนี้
ไอ้ว่ามันสิบ่เป็น
โอ้ย ก็เลยได้กินเขาพอดีเลย โอ้หมอหมอเลยเนาะเขา
เอาเอาทางโจซิมึง เป็นไง
มัน ผล
เอาเอาน้ำลำไยเขาลงไปเบิ่งกัน
เมื่อวะ
มันหน่อยพวก
มาเติมเติมเติม
มันก็บอก
การโทรหา
ก็บอกท่านเป่าหนึ่ง
เออ ตามเลยน้ำลำไยเขาครับ บรรยากาศ ใช่ครับอันปลาที่เบ็ด
ยาสูบ ปวดหัวปวดโต
มันสวยเลย เบาเอิดกำลังเหือขั้นเบ็ดไหมครับมันออกขั้นเบ็ดมาไหม
ตกเวิดมือครับ
เอาเงินซื้อเบ็ดกับซื้อยาไปซื้อปลาดีกว่า
คืออยู่
อยากมีคนขน
พี่ยศ
จะจอดมาเมาขึ้นมาขึ้นเหรอ
อืมวัดแล้ว
เหี้ยตัวนี้เดียวได้
ตัวเห็นสี่แยกสุดเฮงว่า
เห็น
บัดนี้ขันเท่า ทางตะเวนออกเข้า
ก่อยปลาก่อยปลามาเลย ก่อยปลาไปใส่หม้อไรมองมา
อยากนี่
เอาจัดจัด
เส้นแยกสุนเฮงครับ
เคยนั่งเครื่องเคยไหลเลย
ครับเนี่ย
ก่อยกุ้งครับ
นี่เลยตัวนี้
ต้นน้อย
แซ่บ
แซ่บ เอาชิมชิมไก่ไก่ไก่
เป่าก็บอกมานั่งข้างบนต้องตัวไหน
ไก่หันไก่หัน
เคยไหลเลย ไม่แทบ
ไก่หันครับ ลองลองชิมแบบ
สารตัวไหนไปเลย
เอา
ปลาสิบตัว
ได้เวลากินข้าวแล้วบ้านนี้กินข้าวบ่ายสาม
เบื่อสีบจอนแห่งวะ
เป็นยังไงไอ้
เจ็บตอนเมาเราบ่
เมาเรา
ว่าไผห้องกากกาก
บอกแล้วว่าบ่อยากไอ้เพิ่น ข่อยตื่นข่อยตื่นตีห้าเพิ่นว่าข่อยสิไปใส่หม้องหน่อยก็บ่ได้ใส่ซ้ำเพิ่นว่าโอ้ยของมึง
ก็ไปอ่ายอยู่เลยว่าสิไปสิไปใส่หม่องหรือไปยามหม่องวะเมื่อคืนครับ
พยายามมองพยายามมอง
ยายม่วงมันมาจอดรถ
บ่ได้พยายามมันมอง
ถามไปแล้วว่า
มันยาก
มันยาก
อืมมันยากขนาด
มันเล่นมันบอกกินไปเลย
ไม่ยากเลยสัมปลาดิ
ตั้งใจเรียนข้างหลัง
มือยังไง
มันบ่กินกับหมูไหน
เอาเอาแสบๆกันเด้อพี่น้องเอ้ยบานนี้
มาเด้อพี่น้องเด้อ
แสบนัวคั่วบานปลาเลยนี่
พี่น้องแฟนเพจ
ปุ่มก็สุดๆ
ชิม
ในเพจ
บานปลาเนาะ
เชฟบ้านป่า
นั่ง
นะ
เราไปเห็นหมุนเลยมามึงหมุนกันนะ
อืม
ครับผมดับข้าวจักหน่อยเก๊กหน่อย
อืมบรรยากาศกี่เขาหิมมุนพี่น้องเอ้ย
น้ำน้ำน้ำ
แสบๆเลยเหรอ
ใช่น้ำโอ้มือบาน
โอ้
ไอ้คุณแกมือ
มา
อืม
เนาะหลายด้วยว่าแต่ระหว่างมาเท่
ขึ้นก็เมาที่เงินข่อยห้องเพลงอยู่ล่ะ
มา ไปเกตัวใหม่
นั่นเสือบ้าน
เป็นยังไง
พอกล้ากล้าอยู่บ่
หลายเพลงแต่ตื่นสามารถสารภาพว่าข่อยตื่นตีห้าม
มองกับว่าพยายามบ่
มองมองไว้ใจ
เอาจิ้มไก่แบบไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้มมึงของแทม
ปีกมันปีกใส่หน่อย
ชิมชิมไก่แบบไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้มเลยฝีมือการหมัก
ดังดังเห็นบ่ เออดังเบิดเลย
อืม เป็นไง
เอาไก่ตาบ่ดี
กินแสบอยู่ แต่ว่าบ่กินดีกว่า
แต่ว่ายังวะ มันจริงหมดแล้วว่า
เดี๋ยวได้คือแป๊บนึงไอ้
เป็นไงไอ้
บ่ฮู้
มุกว่าไหน
กินดีกว่าว่ะ เจ็บบ่ว่ะกินมันแซ่บอยู่แต่บ่กินดีกว่า
เอาเบิร์
เอาเป็นไงอาจารย์
เล่นเสียง
เอา เฮ้ย
ที่แตกแต่หมูไหลที่แตกไก่เนี่ย
ไก่ปลา
หมูนั่นนี่ นั่นหมู
ตาตาเรือแม่นมันได้มาหันเนี่ย โดพิษเนาะล่ำพิษเนาะ
เอาไอ้กินเนี่ยก้อยปลานั่นแซ่บบ่
แบบก็หาเองเนาะ บอกให้เสียบจอนนะก็ก็แต่เมาอยู่
ศูนย์แม่งก็เมื่อแมวมองเลย
เมาม่วงเลย
นี่ใหม่จังเลย
บอกแล้วว่าบ่ยากซั่นล่ะ มาสารภาพแล้วว่าตีหาอ้ายมาตื่นไปมองหน่อยก็บ่ได้ใส่
บอกว่าเทียบจวนบ่ยากเทียบจวนบ่ยากยากเจ้าของ
ของเมื่อคืน
อืม
เฮ้ยเออ
บอกแต่หมูบอกแต่หมูกินไก่บ่กินหมู
พูด
ปีเที่ยงดับปีเที่ยงดับ
ไปบอกทีมงานบุทีมงานบ่เล่นน้ำนะบ่ได้กินเลยนะ
มันบ่แดดบ่ถู
เที่ยงดับน้ำน้ำน้ำเปิดเที่ยงดับ
เสียงลงเหรอ
เอา แซ่บนัวคั่วบันปลาครับพี่น้องเอ้ย
น้ำน้ำมึงเปิดมึง
ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไปนำด้วยครับเด้อ
ปลายังไหลอยู่หรอกอยู่มูลพุ่น
เดี๋ยวแหแหแห
ปลายังหลายอยู่เนาะ
ตายไปแล้ว
เดี๋ยวไปตึกแหไหม ยุบปลายอันว่าปลาย
เสียงเพลงมึงเขามันเอาไป